พวกเรา 30 Line วันนี้นะคะพวกเรามีไปค่ายพัฒนาการเรียนรู้ภาษาไทยที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งสถานที่ที่เราไปเนี่ยได้แก่ โครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ย หาดเจ้าสำราญ และพระราชวังบ้านปืนค่ะ ซึ่งแต่ละสถานที่จะน่าสนุกและตื่นตาตื่นใจขนาดไหนต้องรับชมนะคะ ไปรับชมกันเลย
สถานีต่อไป แหลมผักเบี้ย Next station แหลมผักเบี้ย
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เกิดขึ้นสืบเนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชดำริด้านปัญหาขยะและน้ำเสีย โดยมีวัตถุประสงค์หลัก คือ การศึกษาวิจัยหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียและขยะชุมชน ที่ประหยัด สะดวก ทำได้ง่าย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่อื่น ๆ ในประเทศได้อย่างกว้างขวางค่ะ
โครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนะคะ สถานที่นี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการกำจัดขยะ และบำบัดน้ำเสียโดยวิธีการธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ตามแนวพระราชดำริค่ะ เพื่อเผยแพร่สู่ประชาชนที่สนใจในเรื่องนี้ โดยที่นี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างดังนี้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่มีให้ชมแปลงข้าวทดลองที่ใช้น้ำเสีย หรือน้ำที่ผ่านการบำบัดมาปลูกข้าว มีให้ชมเทคโนโลยีการกำจัดขยะด้วยกรองคอนกรีต มีสะพานเปิดให้เดินชมเส้นทางป่าโกงกาง ศึกษาธรรมชาติที่ยาวกว่า 800 เมตร และจะมีให้ขึ้นหอชมยอดไม้นะคะ เพื่อชมวิวทะเลและนกหายากที่สวยงามค่ะ
สถานีต่อไป หาดเจ้าสำราญ Next station เจ้าสำราญ Beach
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส เคยเสด็จมาที่แห่งนี้ และทรงพอพระราชหฤทัยในความงามของหาดแห่งนี้มาก และทั้งสองพระองค์ทรงประทับแรมอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาหลายวัน จนชาวบ้านเรียกขานชายหาดแห่งนี้ว่าหาดเจ้าสำราญ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 6 ก็ทรงเปลี่ยนชื่อตำบลใหม่ เพราะด้วยชื่อเดิมที่ว่าตำบลบางทะลุ พระองค์ทรงเห็นว่าไม่เป็นมงคล เลยเปลี่ยนชื่อตำบลบางทะลุเป็นตำบลหาดเจ้าสำราญ ตามชื่อหาดของหาดแห่งนี้ค่ะ
ในส่วนของหาดเจ้าสำราญนะคะ เป็นชายหาดที่เคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ จุดเด่นของหาดเจ้าสำราญคือมีหาดทรายที่ขาวสะอาด ริมหาดมีเปลือกหอยนานาชนิดเลยค่ะ แล้วก็มีสัตว์ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ติดภูเขานะคะ ก็จะมีบรรยากาศที่เงียบสงบ โดยรอบเนี่ยจะโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่หลากหลายเลยค่ะ อากาศช่วงค่ำๆก็จะเย็นสบายได้กลิ่นไอทะเล ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากๆค่ะ
สถานีต่อไป พระราชวังบ้านปืน Next station บ้านปืน Palace
ประวัติความเป็นมาของวังบ้านปืน หรืออีกชื่อ พระรามราชนิเวศน์ ตั้งอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเพชรบุรี ที่บ้านปืน อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนนครสวรรค์วรพินิต ผู้บัญชาการทหารเรือ กับพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงดำรงราชานุภาพ พระยศในขณะนั้น เป็นแม่กองดำเนินการก่อสร้างพระตำหนักถนน และสถานที่ต่างๆ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ทรงวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2453 แต่การก่อสร้างดำเนินได้ไม่นานก็เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ช่างสร้างต่อจนเสร็จในพุทธศักราช 2459 รวมเวลาสร้างเกือบ 7 ปี และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีงานฉลองพระตำหนัก วันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2461
พระราชวังบ้านปืน จุดเด่นของที่นี่ก็คงเป็นพระตำหนักที่เป็นศูนย์รวมสิ่งน่าชมไว้หลากหลาย และในส่วนของลานหน้าพระที่นั่งวังบ้านปืนนะคะ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์พระปิยมหาราช รัชกาลที่ 5 ค่ะ อีกทั้งรอบๆเนี่ยจะมีปืนใหญ่วังบ้านปืนนะคะ ที่หล่อด้วยสำริดเนี่ยตั้งอยู่รอบๆ หันหน้าออกไปสี่ด้านค่ะ โดยจะมีชื่อปืนใหญ่ดังนี้เลยค่ะ ก็จะมีรามสูรขว้างขวาน ยมบาลจับสัตว์ รอยชายเข้าวัง และกำลังเพชรหึงตามลำดับค่ะ
เย้ vlog วันนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้ตัดไปให้ทุกคนได้ชมกัน ก็วันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆอีกวันหนึ่งแล้วก็พวกเราก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้ขอให้ vlog ของพวกเราเป็นที่สนใจของใครหลาย ๆ คน แล้วก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวกันเยอะ ๆ นะคะ บ๊ายบาย